พี่อ้อยกับน้องชายตัดสินใจเลยเอาแม่กินเถอะโกโก้บำรุงสุขภาพแข็งแรงนอนหลับ ไม่ได้บอกว่านอนหลับกินเถอะโกโก้อร่อย ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไม่เป็นผลต่อเบาหวาน อ่ะ
ค่ะ
วันแรกกินวันแรกกินก็ยังเฉยอร่อยไหมแม่อร่อยเอาวันที่สองกินอีกพอมาวันที่สามอะไรของมึงอ่ะ ดีนะแม่นอน
<chuckles>
<chuckles> แม่นอน แม่นอนหลับ แข็งแรงไม่เพลียคือ แล้วฟื้นฟูความจำด้วยครูเดือน
ใช่ค่ะ
แต่ที่อันนี้เรื่องจริงเลยพี่ยืมเงินแม่มาแม่ไม่เคยทวงเลยนะพอดื่มวันนี้ไปสามวัน เมื่อไรมึงจะใช้หนี้กู <laughs> แล้วบอกว่าจะให้กินต่อดีไหมวะจริงอะดีจริงอะคุณเดือนยอมรับเลย นี่ไงล่ะคะถึงบอกว่า เราดีใจที่แม่เราแข็งแรงขึ้นคือ เราเหลือแม่คนเดียวเราต้องดูแลสุขภาพของท่าน เดี๋ยวจะไปตรวจเบาหวานนะคะ
พระในบ้าน
เดี๋ยวจะมาบอกผลแต่ดีค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ครูเดือนครูเดือนมาพูดครูเดือนมาพูดถึงเรื่องภูมิแพ้
คุณ
น้องเขยนะคะ
ค่ะ
ภูมิแพ้ในจมูกเหมือนจะเข้าเป็นไซนัสเลยนะคะ เป็นกลิ่นเลยค่ะ
ค่ะ
เราต้องเราต้องส่งไปให้ทานแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ภูมิแพ้ดีมาก
ค่ะ
ๆ เบต้ากลูแคนค่ะ
ใช่ค่ะ
เบต้ากลู